ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหัวข้อของ User Preview Desktop กันนะคะ ซึ่งส่วนที่เราจะพูดถึงเนี่ยจะเป็นในเรื่องของระบบโทรศัพท์ Linkus Desktop Client นะคะ ซึ่งเป็นระบบโทรศัพท์ในรูปแบบของแอป Softphone อเนกประสงค์นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะสามารถใช้งานได้นะคะ ทั้งในรูปแบบของ Windows แล้วก็ Mac เลยนะคะ โดยตัวแอปเนี่ยเขาสามารถใช้งานได้ผ่านคอมพิวเตอร์จากทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโทรเข้าโทรออกนะคะ ทั้งในรูปแบบเสียงแล้วก็วิดีโอเลยนะคะ การโอนสาย การพักสายนะคะ การตั้งค่าการโอนสายค่ะ รวมไปถึงการติดตามประวัติการโทร แล้วก็การบันทึกการสนทนาก็สามารถทำได้นะคะ อีกทั้งยังมีในเรื่องของการฟัง การดาวน์โหลด แล้วก็การลบข้อความเสียงอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขายังสามารถ integrate นะคะ หรือว่าใช้งานร่วมกับแอปของทาง Microsoft สามหกห้า ได้อีกด้วยนะคะ อย่างตัว Outlook แล้วก็ Microsoft Teams นะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องสลับแพลตฟอร์มไปมาให้มันยุ่งยากนะคะ พูดง่ายๆก็คือเราสามารถใช้เจ้าตัวแอป Softphone ตัวนี้เนี่ยผ่าน Microsoft Teams หรือว่า Outlook ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูที่วิธีการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งเจ้าตัวแอป Linkus Desktop กันนะคะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะในการดาวน์โหลดก็ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ของทาง Yeastar นะคะ จากนั้นก็มาดูที่ Product ค่ะ แล้วก็มาดูที่ Linkus ยู ซี Client นะคะ เลื่อนลงมาที่ดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดแล้วนะคะ มาดูที่ส่วนของ Desktop ตรงนี้ค่ะ เขาจะให้เราสามารถเลือกดาวน์โหลดได้นะคะ ว่าเราจะดาวน์โหลดไปใช้สำหรับ Mac นะคะ หรือว่า Windows นะคะ ก็เราก็สามารถเลือกดาวน์โหลด จากนั้นก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะคะ เจ้าตัวแอปเขาก็จะมาปรากฏอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของเราแบบนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกเข้าไปค่ะ เพื่อทำการ install หรือว่าทำการติดตั้งนะคะ ก็รอจนกว่าเขาจะติดตั้งจนเสร็จนะคะ อ่า เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาของตัวแอปเขาก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ install หรือว่าติดตั้งตัวแอปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของการล็อกอินกันนะคะ ในส่วนของการล็อกอินเนี่ยเราสามารถเลือกล็อกอินได้ สอง วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือวิธีแรกเนี่ยจะเป็นการล็อกอินโดยใช้ตัว username password แล้วก็ตัว domain นะคะ ในส่วนของ username แล้วก็ password เนี่ยจะเป็นบัญชีผู้ใช้ของเราเลยนะคะ แล้วก็ตัว domain เนี่ยจะเป็นโดเมนเดียวกับที่เราใช้ในการล็อกอินเข้าสู่ระบบผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองค่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะจะเป็นการล็อกอินโดยใช้ลิงก์ค่ะ ซึ่งลิงก์ตัวนี้นะคะจะเป็นลิงก์ที่แอดมินนะคะทำการส่งให้เราผ่านทาง Welcome Mail นะคะในการล็อกอินเข้าสู่ระบบครั้งแรกนั่นเองค่ะ เราก็สามารถ Copy ลิงก์นะคะ แล้วก็เอามาวางใส่ในช่องนี้ได้เลย แล้วก็ทำการล็อกอินนะคะ ก็ให้ผู้ใช้นะคะทำการเลือกล็อกอินเข้าสู่ระบบโดยวิธีใดวิธีหนึ่งได้เลยค่ะ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาของแอปเขาก็จะคล้ายๆกับในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูในแต่ละฟังก์ชันแบบคร่าวๆนะคะ ฟังก์ชันแรกที่เราจะเห็นเมื่อล็อกอินเข้ามาเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ extension นะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นข้อมูลของผู้ใช้ extension อื่นๆนะคะ ในองค์กรในแผนกของเรานะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็สามารถทำการโทรหาเพื่อนร่วมงานนะคะ ได้ทั้งแบบเสียงแล้วก็วิดีโอนะคะ หรือว่าจะฝากข้อความแชทไว้นะคะ หรือว่าเรายังสามารถเพิ่มเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยเข้าสู่รายการโปรดได้อีกด้วยนะคะ เมนูถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัว Contact นะคะ หรือว่ารายชื่อผู้ติดต่อนั่นเองค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถดูหรือว่าจัดการ หรือว่าเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อแบบส่วนตัว หรือว่ารวมไปถึงผู้ติดต่อแบบของบริษัทก็ได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการแชทค่ะ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรนะคะ ก็เราก็สามารถแชทได้ทั้งกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าบุคคลภายในองค์กรนะคะ รวมไปถึงแชทได้กับลูกค้าหรือว่าบุคคลนอกองค์กรนั่นเองค่ะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของ video conference นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการประชุมแบบวิดีโอนั่นเองค่ะ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะคะ เขาจะสามารถใช้ได้เฉพาะกับในรูปแบบของเว็บเบราว์เซอร์เท่านั้นนะคะ ก็คือเมื่อเราทำการคลิกเข้ามาที่ฟังก์ชันนี้เนี่ย เขาก็จะทำการระบบเนี่ยเขาก็จะทำการเปลี่ยนเส้นทางให้เรามาที่เว็บเบราว์เซอร์นะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องล็อกอินเข้าสู่เว็บเบราว์เซอร์ใหม่นะคะ หน้าตาของฟังก์ชันก็จะประมาณนี้ค่ะ ถัดจาก video conference นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Operator Panel นะคะ หรือว่าการจัดการการโทรของสมาชิกกลุ่มนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ตรงส่วนนี้เราก็สามารถใช้ได้เฉพาะในรูปแบบของเว็บเบราว์เซอร์เท่านั้นค่ะ หน้าตาของตัวฟังก์ชันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะจัดการในเรื่องของการโอนสายการวางสายอะไรแบบนี้ค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของ Call Log นะคะ คือการตรวจสอบแล้วก็การจัดการบันทึกการโทรของเรานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของ voicemail หรือว่าข้อความเสียงค่ะ ตัวนี้เราก็สามารถดูหรือว่าตรวจสอบหรือว่าจัดการข้อความเสียงของเราได้นะคะ ถัดมาค่ะการบันทึกการโทรนะคะ หรือว่า recording นั่นเองก็คือการบันทึกเสียงการสนทนานั่นเอง เราก็สามารถเข้ามาดูไฟล์หรือว่าจัดการไฟล์ของเราได้นะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะจะเป็นในส่วนของ preference นะคะ หรือว่าการตั้งค่านะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้ามาตั้งค่า extension ของเรานะคะ ได้ทั้งแบบว่าเบื้องต้นนะคะ ข้อมูลทั่วไปนะคะ ชื่อนามสกุลหรือว่าเบอร์โทรศัพท์นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะคะ อ่าก็จะเป็นในส่วนของ call forward นะคะ หรือว่าการตั้งค่าการฝากข้อความเสียงนะคะ ตัวตั้งค่าเสียงหรือวิดีโอนะคะ แล้วก็ฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับการโทรอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแจ้งเตือนนะคะ หรือว่าการตั้งค่าในส่วนของเวลาการสวิตช์เวลานะคะ รวมไปถึงตัว Outlook Integration ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะก็อย่างที่เราบอกนะคะ เขาสามารถ synchronize กับตัวแอปของทาง Microsoft สามร้อยหกสิบห้า อย่าง Outlook ได้นะคะ โดยให้เรานะคะมาทำการ enable Outlook Integration ตรงนี้ค่ะ ก็คือการเปิดใช้งานนั่นเอง เมื่อเราทำการเปิดใช้งานแล้วนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกใช้งานได้ สอง ฟังก์ชันด้วยกันนะคะ คือตัวแรกจะเป็นตัว create new contact automatic นะคะ คือการรับสายบุคคลภายนอกที่ไม่รู้จักนะคะ เมื่อเรารับสายแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการเพิ่มผู้ติดต่อไปใน Outlook โดยอัตโนมัตินะคะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ก็คือหลังจากที่เราจบการสนทนากับผู้ใช้ Contact ของ Outlook แล้วเนี่ย ตัว Linkus Desktop เนี่ยเขาก็จะในฟีเจอร์ของ Call Log เนี่ยเขาก็จะทำการ synchronize ไปยัง Contact Note โดยอัตโนมัติเลยค่ะ
ต่อมานะคะเราจะพามาดูกันในส่วนของแถบเมนูเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ในส่วนนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็ตัวแรกนะคะคลิกเข้ามาค่ะ จะเป็นในส่วนของ คิว อาร์ Code นะคะ ที่ใช้เพื่อสแกนสำหรับล็อกอินเข้าสู่ระบบในรูปแบบของ Mobile App หรือว่าแอปมือถือนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของคีย์ลัดนะคะ หรือว่าฟังก์ชันคีย์นั่นเอง ซึ่งตัวฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยก็เคยมีการพูดถึงไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นการสลับโหมดนะคะ ระหว่าง Client Desktop นะคะ แล้วก็โหมด ซี ที ไอ นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นการสลับสถานะที่แสดงหรือว่าเลือกสถานะที่จะแสดงให้กับผู้ใช้ extension อื่นๆ หรือว่าเพื่อนร่วมงานในองค์กรของเรานั้นเห็นนั่นเองค่ะ ก็จะมีทั้ง available นะคะ away นะคะ ไม่อยู่หรือว่าติด business trip นะคะ do not disturb ห้ามรบกวน หรือว่า lunch break พักกลางวันนะคะ out of work ก็คือไม่อยู่ในเวลางานนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการค้นหาชื่อหรือว่าเบอร์โทรของผู้ใช้ extension อื่นๆ หรือว่าเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ เพื่อทำการโทรออก หรือว่าเราจะสามารถใส่เบอร์ลงในแถบตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อทำการโทรออก ค่ะ และนี่ก็จะเป็น overview หรือว่าภาพรวมทั้งหมดของตัวแอป Linkus Desktop Client นั่นเองค่ะ